สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีด้วยครับผมบ่าวเฒ่าจะพาไปตามครับแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับก็มี เอฟ ซี ครับทั้งช่องครับ ฝากถามฝากตามมาหลายงวดครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ตามนะแม่ทุกงวดด้วยครับผมแต่ว่าแม่เพิ่นว่าลูกเอ้ยอย่าฝ่าวลงเด้อว่าสั่นให้แม่มั่นใจให้แม่พร้อมก่อนจังลงครับ ครับเอางวดนี้ครับบ่าวเฒ่าจะตามนะแม่ครับไปฟังน้ำกันงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม่จะให้แนวทางตัวใดพี่น้องครับแนวทางมีเขามีหลุดเด้อครับผมถ้าตัวเลขถูกใจโดนใจจังตามครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ด้วยครับผมครับสองงวดที่ผ่านมาครับแนวทางของแม่ที่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าครับ หกแปดก็เข้าบนตรงๆครับเก้าสองงวดที่ผ่านมากับมาล่างครับแต่ว่าแนวทางแม่ครับแม่เน้นไปเป็นชุดบนเด้อพี่น้องแต่ว่าจังใดกะให้ติดบนติดล่างไว้นํครับแม่เพิ่นจะเน้นให้ครับผมมีมีครูเน้นมีครูร่องครับเอาเบาๆหลายพี่น้องไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับบ่าว บ่าวเฒ่าสวัสดีปีใหม่ได้อแม่เด้อ ครับ
จ้าจ้า
แต่แต่ว่าบ่าวเฒ่าโทรไปอวยพรแม่แหละครับผมเพราะว่าตามแนวทางแม่แม่เพิ่นว่าลูกบ่าวเฒ่าอย่าฟ้าวลงครับแม่ท่านได้มั่นใจนะแม่เนาะ
แม่ก็ย้านเลขบ่เข้าเนาะแต่ก็ เอฟ ซี สิเสียเงิน
ครับผม
ก็อยากรอเบิ่งแต่ก่อนว่าปีใหม่มันเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่ แม่นแม่
เออ
ครับ แต่ว่าแม่
เอาก็
กับเขาเขามาทุกงวดนี่แม่แนวทางของแม่ ครับ
ก็เข้าสู่งวดอยู่เออ
อ่า
เอ้าว่ามันสิบ่เข้ามันก็กลับเข้าทุกงวด
แม่ว่า ครับแม่ว่าบ่มั่นใจบ่าวเฒ่าแม่บ่มั่นใจบ่าวเฒ่ากับแม่ลงให้บ่าวเฒ่าแน่แม่ว่าจังลงเด้อลูกเด้อครับ ผมว่าผมมั่นใจสองงวดที่ผ่านมาผมก็ย้ำแม่ว่าแม่ผมคือมักแนวทางของแม่แท้เนาะครับเนาะแม่เนาะ ครับ
จ้า
ครับแม่ ไปเที่ยวทางไหนมาเนาะแม่เนาะครับปีใหม่นี่ครับผม
แม่ แม่ไปเที่ยววัดวายโยวัดปดนี่
โอ้ครับแม่
หลายวัดอยู่หกเจ็ดวัดพุ่นล่ะแถวฉะเชิงเทรา
ครับแม่ ครับ
ลูกสาวก็จัดน้ำท่วมแต่ประจำ
โอ้ครับแม่ไปขอโชคขอ
เดือนหน้าแม่ก็สิไปเที่ยวน่านสี่มื้อ
ครับแม่ไปขอโช
จังหวัดน่านจ้ะ
ครับแม่ขอโชคขอลาภมาฝากอ่า เอฟ ซี เนาะแม่เนาะของแม่น้ำเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม
จ้า
ครับ แม่สูตรแม่นี่เป็นเป็นเน้นบนแม่นบ่ครับสูตรคำนวณของแม่นี่ครับผม
ส่วนมากมันเป็นบนเหรอโน้นมันก็ลงล่างที่
อ่า ครับ เข้ามาจากงวดต่อเนื่องนะแม่
เนี่ยว่ามันเข้ามานี่เป็นงวดที่เจ็ดเข้าหกงวดในงวดที่เจ็ด
อ่า ครับผม
เริ่มตั้งแต่เก้าห้า
ครับแม่
มันก็เป็นลาง
ครับ
หกหนึ่งมันเป็นบน
อืม ครับแม่ ครับผม
ห้าแปดก็เป็นบน
ครับผม
บาดนี้มามาเป็นแปดสามนี่
ครับ ครับแม่
ลาง
ครับ
หกแปดบน
ครับ
เก้าสองลาง
อ่าแม่
ทั้งหมดหกงวดนี่เป็น บนสามเป็นลางสาม
ครับผมอืม งวดนี้แม่จะให้เน้นติดแม่
แต่อันงวดนี้
จะให้เน้นติด
อันว่าบนไก่ลงลางไว้เด้อ
อ๋อครับ
มันมีโอกาสได้คือกัน
อ่า
เห็นเพิ่นว่าเจ้าอื่นๆเพิ่นว่า เลขมันสิเป็นลางแม่ก็ตกใจอยู่ย่านมันลงลางคือเขาว่าบ่
ครับผม
มันไปถือเลขลางเขาทั้งนั้นแหม
ครับ
มันสิเป็นยังไงล่ะ
อืม แล้ว
เลขเฮ็ดออกมาเนาะ
ครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับ
เอาบ่าวเฒ่าเลขตั้งหลักเด้อ
ครับแม่ ครับเลขตั้งหลักครับแม่
อืม หลักสิบนั่นบ่เคยผิดจักเที่ย
ครับผม
แม่นมากคือหลักสิบ
หลักสิบนี่แม่นนะแม่เนาะเพราะว่าเนี่ย
แปด เก้าศูนย์นี่
อ่าหลักสิบแปดเก้าศูนย์ครับผม
จ้ะบ่เคยผิดจักเที่ยบ่าวเฒ่าปีหนึ่งแค่เที่ยเดียวเท่านั้น
ครับ ครับผม
ในสามตัวนี้ต้องออกนอกจากเที่ยวนี้สิผิดเด้อ
โอ
ห้ลักหน่วย
ครับแม่หลักหน่วยครับ
สองสามสี่
หลักหน่วยสองสามสี่ครับผม
จ้า
ครับแม่
เนี่ยจับคู่
จับคู่ครับผม
แปดสองแปดสามแปดสี่
แปดสองแปดสามแปดสี่ครับ
จ้ะเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ครับผม
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ครับแม่ ครับ
บอก อันน้ำเที่ยวบอก เจ้าสิเมาติ
บ่แต่ก่อนว่า
อ๋อ
จับคู่แหละครับแม่
อันวิ่งให้วิ่งสามเด้อ
ครับวิ่ง
กับสี่เด็กวิ่ง
วิ่งสามกับสี่เน้นบนหรือล่างแม่สามกับสี่นี่แม่ให้เน้นบนหรือล่าง
เขาว่าบนแล้ว
อ่าแม่
อันนี้แม่จับของเขามาคือมันสิมาติดของแม่จังซี่แหม่
ครับ
วิ่งสามสามบนสามล่างสามบนสามล่าง
ครับ คือเน้นไปที่สามบนสามล่างนะแม่เนาะ
จ้ะตัวสี่เป็นตัวรอง
ตัวซีเป็นตัวร่องครับผมครับแม่
อืม
เอาแม่คู่คู่คู่เน้นแม่คู่ที่แม่ชอบคู่เด่นครับผม
กูกูเด่นเนาะกูเด่นเนาะ
ครับ
แปดสามเก้าสามศูนย์สาม
แปดสามเก้าสามคือไปเน้นเลขวิ่งตัวที่แม่เด่นเลยนะครับเด่นสาม แปดสามเก้าสามศูนย์สามครับผม
จ้ะ วันนี้ตัวร่องกับตัวร่องตัวกันคือแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่
ครับ ตัวร่องนี่คือร่องก็คือตามเลขวิ่งเลยร่องสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ครับแม่
แมน
ครับผม
เออ
แม่นักตัวใดแม่ชอบตัวใด
ถ้าหากมันบ่ออกตัวเด่นมันก็จะออกตัวร่องเด้อ
ครับ
มันจะเป็นอย่างสั้น
อ่าแม่
เลขงวดก่อนคือกันให้เด่นมันกลับออกตัวร่องคือห้าแปดตัวเด่นมัน
เลขกับ ครับ งวด แม่มาตรงเลข
มันบ่เข้ามันก็เป็นตัวรอง
ตรงเลขดังนี่แม่เน้องงวดนี้เนาะครับเนาะเลขชุดนี่แปดสามเก้าสามศูนย์สาม
ว่าในสามตัวนี่สิซื้อได้บ่หันหันซื้อได้แม้ว่าออกอยู่ในสามตัวนี่ล่ะ
ครับ ครับแม่
ตัวเด่นนี่ล่ะ
อืมครับผม
มากที่สุดคือ มากที่สุดคือแปดสามกับศูนย์สาม
แปดสามกับศูนย์สามอืม
เป็นตัวที่ชอบ
ครับแม่แม่มักแปดสามศูนย์สามแม่นักได้มันว่าสองตัวนี้แม่
แม่แม่จัดหนักอ่ะ
ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่แม่
แม่บ่เล่นลอตเตอรี่
โอ้โห
มันหาซื้อยาก
หาซื้อยากนะแม่เนาะแต่ว่าแม่จัดหนักไว้แล้ว
เออหาซื้อก็บ่ได้ผมเชื่อไปซื้อมันหมดแล้วลูก
ครับแม่แต่ว่าแม่จัดหนักไว้แล้วเนาะครับ
จ้า
บ่มันหยังนี่แม่ที่บ่าวเฒ่าถามเพื่อว่า
จ้า
เอฟ ซี ของแม่หรือท่านผู้ชมนี่เพิ่นอยากถามอยากรู้ว่า
อืม จ้า
แม่ร้อยเอ็ดนี่เพิ่นหนักตัวใดเนาะครับเพิ่นเด่นตัวใด
เออ
ครับ
แปดสามเก้าสามเอา
คือ อ่าแม่งวดที่ผ่านมางวด
หันสมมติว่าเออ
แม่ งวดที่ผ่านมานี่ได้หลายบ่แม่
บ่หันติ
ครับ
บางหันมันซื้อบ่ได้แม่ได้หมื่นเดียวนึง้
โอ
เก้าสอง
ครับแม่เอาแม่ครับ แม่หามี เอฟ ซี เอาเพิ่นอยากจะโทรไปถามแนวทางนะแม่เนาะแม่
เออ
บ่าวเฒ่าจะให้แม่บอก
เออบ่โทร
อ่าบอกเบอร์
หันผู้ใดอยากได้เด็ดๆตัวนึงเนี่ย
อ่า ครับแม่
แล้วแม่สิได้เลขลับพี่เด้เขาว่าแม่นแม่นเขาโทรมาบอกเลขลับ
แม่ เอาแม่
สองตัวบ่พลาดจักเสียซะเบิ่งเด้อ
เพิ่นเพิ่นให้จักตัวแม่เป็นเลขซ่องหรือเลขหยังเป็นเลขซ่องหรือเลขหยัง
หันผู้ใดอยากได้ก็ บ่ฮู้เขาหันเขาให้สองกับให้เก้าสองกับสี่เจ็ดสองตัวเท่านั้น
เอาแม่ก็คือบ่ให้บ่าวเฒ่าในมือหวยออกก็ได้
เอาแม่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกเนาะ
อ่าครับ
แม่ก็ฟังฟังนี่งวดนี้ว่าสิโทรนำเขานี่มือออกเขาให้มือออก
อื ม ครับ อืมครับแม่
เขาว่าเขาชั่วสองตัวถึงมาหาว่างวดถึงตลอดเลย้ตัวจริงก็วางสิ
โอ ครับอืม
เอาบอกเบอร์โทรคนไปเนี่ยล่ะเอาหาผู้ใดเพิ่นอยากโทรถาม
เอาเอาบอกเบอร์บอกเบอร์โทรแม่บอกเลยได้แม่เด้อเอาครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เอฟ ซี แม่เราเอ็ดเด้อเตรียมประกาศจดเด้อครับผมเพื่อไผอยากโทรไปเอาเลขเด็ดน้ำแม่เพิ่นเนาะครับเนาะเอาแม่เอาฟังครับเตรียมจดเอาแม่บอกเพิ่นเลยครับแม่
จ้ะ ศูนย์เก้าหก
ครับ ศูนย์เก้าหกครับ
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
แปดศูนย์เจ็ดห้า
แปดศูนย์เจ็ดห้าครับ ครับแม่
จ้ะ
ครับ
ศูนย์เก้าหก
ครับ
หนึ่งเจ็ดห้าแปดศูนย์เจ็ดห้า
ครับ ครับผม
บ่เฒ่าหันบ้าเฒ่าจะได้เลขลับจะโทรมาอีกที่หนึ่งแม่สิได้น้ำเขา
ครับ ได้แม่ได้
แม่ว่าสิโทรน้ำเขา
ครับผมผมย่านแม่ผม
หาได้ก็จังว่ากันไป
ครับผมย่านแม่
แม่เพิ่งได้ยินเมื่อกี้นี่เอง
ลังเทียกับย่านแม่ ย่านแม่บ่สะดวกนะครับผม <laughs> ครับแม่
หันได้ก้อนมือหนึ่งก็ดีแม่สิโทรบอกดอกแม่สิลงไลน์ไปให้เลยเด้อ
ครับแม่ครับได้แม่แม่
พยายามเบิ่งในไลน์อืมพยายามเบิ่งในไลน์
ครับผม ครับแม่
นี่ล่ะ
เอาเอาแม่
เลขเนาะ
แนวทางแม่ร้อยเอ็ดเด้อครับแม่เพิ่นจะย้ำให้อีกรอบหนึงพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงอ่า แนวทางของแม่เพิ่นให้เด้อครับผมกับแม่เพิ่นให้มาครับหลักสิบครับผมแปดเก้าศูนย์นะแม่เนาะ
จ้ะ
หลักหน่วยสองสามสี่ครับ เลขวิ่งครับแม่ให้วิ่งสามกับสี่เด่นที่สามครับวิ่งบนวิ่งล่างได้สามครับผมแม่จับคู่ให้
จ้ะ
อ่า
ก็เออแปดสาม
เก้าแปดสาม
อุ้ย แปดสองแปดสามแปดสี่
แปดสาม อ่าแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เนาะแม่เนาะ ครับ
จ้า
เด่นแปดสามเก้าสามศูนย์สามแม่เด่นให้สองคู่แปดสามตัวแม่ชอบด้วยครับผมฟังนะครับแม่ชอบแปดสามแล้วก็ศูนย์สามตัวร่องกับ อ่าแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่เนาะแม่เนาะ
แปดสี่ ศูนย์สี่ จ้า
ครับแม่ ครับ
ก็ให้พิจารณาดีๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับแม่
อ่า คิดคิดว่ามักชอบ
เป็นเป็น
ก็จัดไปเนาะบ่าวเฒ่า
ครับแม่ ครับผม
ถ้าบ่มักก็ผ่านอย่าว่ากันแนวมื้อนี้เฮาก็อยากถูกซุคน
แมน ผิดถูก
แม่ก็อยากถูกคือกันเออ
ครับ ผิดถูกอย่าว่า
แม่ก็เล่นหนักคือกันวันนึงมันก็พอห้าพัน
อย่าว่ากันเด้อท่านผู้ชมเด้อครับเนาะเนาะแม่เนาะแม่เนาะ
เนาะ
ผิดถูกอย่าว่ากันครับผม
เอออยากให้ได้ทุกคนทุกคนเด้อ
แมน
ผู้ใดก็ได้ เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ของบ่าวเฒ่านี่ล่ะแม่ก็อยู่ของบ่าวเฒ่านี่ล่ะ
แมน ครับก็ขอบคุณ
ก็
แม่ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
เอฟซี ทุกคนช่องบ่าวเฒ่าเออ
ครับ ที่ให้แนวทาง
ลำลำรวยๆเนาะ
ให้แนวทางลูกหลานเนาะแม่เนาะบ่าวเฒ่าก็ขอบคุณแม่ละครับผมครับ
จ้า
เอาก็จะรบกวนแม่ซ้ำนี้เนาะครับผม ครับแม่
จ้าจ้า
ครับลำลำเรื่อยๆด้วยแม่สุขภาพแข็งแรงครับผมครับ
จ้า
ครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ ครับเอาครับไปเบิ่งแนวทางครับพี่น้อง แนวทางของแม่ร้อยเอ็ดครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้าครับแม่ว่าเป็นชุดเน้นบนเด้อครับผมแต่ว่าให้ติดล่างไว้น้ำครับครับแม่ให้หลักสิบครับแปดเก้าศูนย์ครับหลักหน่วยสองสามสี่ครับแม่ให้วิ่งสามล่องสี่ครับผมวิ่งสามให้เน้นทั้งบนและล่างครับจับคู่ให้แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ครับแม่ให้เน้นหลักสามด้วยครับผมแปดสาม เก้าสาม ศูนย์สาม แม่เน้นให้สองคู่ครับแม่ว่าแม่ชอบแปดสามกับศูนย์สามครับ ให้ติดบนด้วยครับเน้นบนแต่ว่าล่างแม่ว่าก็ให้ติดไว้น้ำครับแปดสี่ เก้าสี่ ศูนย์สี่เป็นชุดร่องด้วยครับผมครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยพี่น้องครับถ้าตัวเลขถูกใจดนใจจังตามครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่พี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดผิดถูกบว่ากันเนาะครับผมครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่านำโชคครับขอ เอฟ ซี ทั้งช่องครับขอให้ท่านผู้ชมครับถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าคลิปนี้บ่าวเฒ่าไว้สำนีสวัสดีครับ